สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่แผงหญ้าซิกแนลเลื้อยเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็จะมา พาไปดูหญ้า หลังการตัดได้1อาทิตย์นะครับ ว่ายาวแค่ไหนครับผม หลังจาก เรา ให้ปุ๋ยแล้วก็ปล่อยน้ำลงนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันอยู่ได้1อาทิตย์ ตอนนี้มันยาวได้แค่ไหน ผมจะพาไปดูนะครับ หลังการตัด1อาทิตย์นะครับ หลายคนยังไม่เคยเห็นนะครับ ลูกค้า ก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ ว่า มันยาวแค่ไหนยังไง1อาทิตย์นะครับผมจะไปดูเลยครับผมไป นี่นะครับผม หญ้าหลังการตัดได้1อาทิตย์เราใส่ปุ๋ย เรียบร้อยครับ หว่านปุ๋ยแล้วนะครับผมนี่คือเราให้ปุ๋ย อินทรีย์นะครับ ขี้ไก่นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับนี่ครับ มันก็จะแตกยอดมากันครับ หลังจาก1อาทิตย์มันได้แค่นี้แล้ว มันโตเร็วมาก หลังจากให้ปุ๋ยแล้วจะโตขึ้นแบบ เร็วมากนะครับ ผมต้องใช้คำนี้เลยนะครับ ครับ นี่คือต้นอ่อนของมันนะครับผม หลังการตัดก็จะหนาขึ้นไปเรื่อยนะครับเรื่อยหนาขึ้นเรื่อย หนาไปเรื่อยทุกการตัดต่อหนึ่งมีดนะครับ 1อาทิตย์ก็ได้มานี้นะครับถ้าผ่านไป2อาทิตย์มันจะยาวขึ้นแบบ ยาวมากนะครับ1อาทิตย์นี้ก็ ขันสำหรับให้ ปล่อยให้แทะเล็มก็ได้นะครับ ก็ถือว่ากินได้แล้วครับอ่อนแล้วครับนี่ครับนี่ครับนะ1อาทิตย์นะครับ หลายคนมันเคยเห็นนะครับ ก็ต้องนำเสนอเขาเบิงนะครับ เราจะนำเสนอทุกมุมทุกด้านนะครับ เกี่ยวกับหญ้าตัวนี้นะ ครับ มีวิธีปลูก ใส่ปุ๋ยผมทำคลิปไปหมดแล้วนะครับ สนใจ ใครยังปลูกไม่เป็นหรือยังไงก็เข้าไปดูได้นะครับ นี่นะครับ ผ้ายางเบิงครับผมหนา หนานะครับ แปลงนี้ก็ ปลูกได้ ปีเป็นปีนะครับ แปลงนี้เป็นปีแล้วนะครับ ผมที่จะหนาเด็บขนาดนี้ <laughs> เสียเวลา ปีหนึ่งแล้วครับสำหรับแปลงนี้นะ ตอนนั้นห้อย ตอนปลูกห้อยบนนานะครับ ก็เลยได้ แต่เวลาโดนในจักน้อยนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับเนาะ นำเสนอหนา เสือผมเดี๋ยวคลิปที่ยาวไป หลัง3 มือ4 มือนะครับ มันจะแทงยอดขึ้นมาเขาก็ค่อย ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยแล้วก็ ปล่อยน้ำลงนะครับ ปล่อยน้ำลงแปลงนะครับ แล้วก็ปล่อยไว้เลยนะครับ1อาทิตย์มันก็จะยาวประมาณนี้ครับ ตัดได้3 มือนะครับ 3-4 มือค่อยปล่อยลงนะครับ ให้ปุ๋ยประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆนะ นี่นะครับ หญ้าตอนนี้เราก็ หมดแล้วนะครับผม ก็รออีกประมาณปลายเดือนนะครับถ้าใครสนใจก็โทรเข้ามาได้ หลังวันที่ 25 นะครับเราจะ เช็คดูทีว่าพร้อมตัดจำหน่ายหรือเปล่านะครับถ้าสนใจก็โทรเข้ามาในช่วงนั้นเลยนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่ไม่ยาวนะครับมานำเสนอ หญ้าหลังจากการตัดได้1 อาทิตย์นะครับ ตอนนี้หญ้าเราก็ หมดแล้วครับยังไม่มีจำหน่ายนะครับผม สนใจก็โทรเข้ามาได้หลังวันที่ 25 ขึ้นไปนะครับ ปลายเดือนนะครับค่อยโทรเข้ามานะครับผมตามเบอร์โทรเลยนะครับผม โทรมาจองไว้ได้นะครับผม นะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปจะยาวครับถ้าชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับสำหรับ คนที่คิดว่ามีประโยชน์นะครับ สำหรับคนว่าคิดว่าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องแชร์นะครับโอเคเข้าใจกันครับผม บายครับผม